วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความขัดแย้งตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาที่ช่องบกนะครับ ก็มี ความคืบหน้าไปทุกๆวันนะครับ แล้วก็แต่ละวันก็มีนัยสำคัญ ที่เราอาจจะต้องติดตามนะครับ ว่ามันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนทางหักเห หรือไปในทางที่ถูกที่ควรอย่างไรนะครับ เพราะว่า ปัญหาช่องบกเนี่ยต้องยอมว่ามีมิติที่ซับซ้อนมากนะครับ ทั้ง เรื่องของความเอาจริงเอาจังของฝ่ายการเมือง กับจุดยืนที่ต่างกันของกองทัพ ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เพราะว่ามีการยืนแถลงกันทั้งผู้นำเหล่าทัพและก็ นายกรัฐมนตรีว่า ในวันนี้นะครับ เพื่อจะบอกว่าทั้งเหล่าทัพและก็ฝ่ายการเมืองกลาโหมเนี่ย มีจุดยืนมีนโยบายต่อเรื่องนี้ที่เป็นเอกภาพแล้ว อันนี้ก็เบาใจไปปอหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมวิผู้ชมก็คงสงสัยและติดตาม พอๆอยู่ผมในขณะนี้ก็คือ ไอ้ความสัมพันธ์พิเศษของคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนของสองตระกูลเนี่ยนะครับฮุนเซนกับชินวัตรเนี่ยนะครับ มันจะมาถึงที่สุดแล้วมันจะถูกเอามาใช้เพื่อเยียวยาเรื่องนี้ได้ไหมไม่ให้ต้องรบกันนะครับ เพราะผมคิดว่าการรบพุ่งกันเนี่ยมันมีแต่ความสูญเสียทุกฝ่ายแหละนะครับ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ถ้ามันหาทางที่มันจะหยุดและเจรจากันได้ แล้ว ก็เป็นธรรม กับทุกฝ่ายและโดยเฉพาะกับเราในขณะนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่เป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าฝั่งกัมพูชาลุกล้ำมา200 เมตร อันนี้ก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ยืนยันแล้วว่าลุกล้ำจริงที่ลงพื้นที่เมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้กองทัพก็แถลงชัดนะครับ ก็ต้องดูนะการขยับตัวคุณทักษิณก็ดูจะเงียบฉี่ไปว่าวันก่อนมาพูดเรื่อง No Man Land เนี่ยมันทำให้เสียรังวัดนะครับ มันจะ No Man Land ได้ไง เพราะตรงนั้นมันเป็นที่ของเราด้วยนะครับ แล้วก็การลุกล้ำมา200 เมตร ในพื้นที่ทับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยนะครับ แต่ในขณะนี้ดูเหมือนมันไม่ทับซ้อนแล้วนะครับ มันกลายเป็นกัมพูชาบอกว่านี่เป็นที่ของฉัน นะ มันไม่ No Man Land แล้วว่ากัมพูชาเนี่ยเอาคนก็ไปนั่ง ขุดคลองมาแล้ว ขุดหลุมเพาะไปแล้วอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มันไม่ No Man Land แล้ว แล้วก็ มันไม่ได้สวยหรูโรแมนติกแบบที่คุณทักษิณพูดนะครับ หรือเป็นที่ ที่มีแต่ป่าไม่ขุดทำสนามเตะตะกร้อหรืออะไรแบบนี้คือมัน คนเป็นผู้นำและมีบารมีกับประเทศเพื่อนบ้านขนาดนี้ใช้วาจาแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ทำอะไรก็อยู่เงียบๆดีกว่า นะฮะก็น่าคิดนะเวลาจะกอดการชื่นมื่นเปิดเผยเนี่ยก็ทำให้ผู้คน เห็นว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยมันลึกซึ้งอย่างนั้นแต่พอถึงเวลาที่มีความขัดแย้งจริงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้มันเพื่ออะไรก็น่าคิดอยู่นะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทางกัมพูชาก็ออกแถลงการเมื่อไม่กี่ นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อสักช่วง บ่ายๆนี่ออกแถลงการณ์ที่เป็นทางการโดยกลาโหมของกัมพูชานะครับก็บอกเลยว่าเขาจะไม่ถอนกำลังทหารออกจาก จุดที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่พิพาทเนี่ย นะครับ200 เมตรซึ่งฝั่งไทยบอกให้ถอยเขาไม่ถอย นี่คือจุดยืนที่หนึ่งที่แถลง อยู่ในแถลงการณ์ของกัมพูชาล่าสุดเมื่อบ่ายๆเนี่ยนะครับ สองก็คือข้อพิพาทช่องบกเนี่ยเขาจะเอาขึ้นสู่ศาลโลก นะครับแน่นอนนะครับเขาจะแล้วสามก็คือเขาจะไม่เอาเรื่องนี้ มาเจรจาทวิภาคีในกรรมการปักปันเขตแดน หรือ JBC หรือกรรมการในระดับอื่นๆหลังเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นเจรจาระดับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ก็ไม่เขาไม่เจรจาแล้วเขามาเพื่อบอกว่าเขาไม่ถอนทหาร200 เมตรเป็นของเขาอะไรทำนองนั้น สามกรรมการระดับเหล่าทัพเนี่ยยิ่งแทบจะคุยกันยากและกระดาษฝ่ายการเมืองที่มีความผูกพันกันยังคุยไม่ได้ ก็ชัดเจนว่าวันนี้กัมพูชาเดินหน้าฟ้องศาลโลกดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วบอกว่านี่เป็น เขตแดนเป็นดินแดนของเขาเป็นอธิปไตยของเขาเขาถูกรังแกถูก กลั่นแกล้งจากไทยแบบนั้นนะครับมันจึงมีคำถามกลับไปที่รัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ รัฐบาลไทยพูดไว้วันที่ลงพื้นที่ที่ช่องบกเมื่อวานเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกนะครับว่า ถ้ากัมพูชาไม่ถอนเนี่ยอาจต้องปิดด่าน นะครับ อาจจะต้องปิดด่านตรงบริเวณชายแดนกัมพูชา พูดไว้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ต้องไปดูว่าเมื่อท่าทีกัมพูชาชัดเจนแบบนี้เราจะปิดด่านหรือไม่ แล้วปิดด่านจะได้เสียอย่างไรมีมาตรการอื่นตามมาไหมเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้อง action ออกมาแล้ว นะครับจะมีท่าทีแบบหูทวนลมแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับซึ่งก็ต้องดูต่อนะครับวันนี้นายกแถลงร่วมกับผบ.เหล่าทัพเนี่ย หลักๆเพื่อจะบอกว่าเอกภาพไม่ได้มีปัญหากันดับกระแสรัฐประหารปฏิวัติอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป นะฮะแต่ว่ามันแค่แถลงแต่ไม่มี action ออกมาต่อเนี่ย ก็ต้องถามทั้ง ฝ่ายการเมืองรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็เหล่าทัพว่า แล้ว action จากนี้คืออะไร action ที่เป็นทางการผมคิดว่าเราไม่ได้ยุให้ ยิงปืนใหญ่ใส่กันแบบนั้นนะครับหรือถล่มกันให้ราบคาบไปแบบนั้นเนี่ยแต่ผมคิดว่า มาตรการนี้มันทำให้เกิด มาตรการที่เกิดการกดดันฝั่งกัมพูชาบ้างจากเบาไปหาหนักมันทำได้นะครับหลายประเทศก็ทำอย่างนี้แหละ นะครับเขาไม่โอนอ่อนผ่อนตามให้กดดันอยู่ฝ่ายเดียวแบบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็กลับหลังหันกันในตอนท้ายเกือบจะ ตกขบวนไปเนี่ยสำหรับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับก็ต้องดูว่าปิดด่านเนี่ย จะกล้าปิดไหมถึงที่สุด ที่รัฐมนตรีกลาโหมบอกไว้ถ้ากัมพูชาไม่ถอยสองการ จำกัด การเดินทางเข้าออกไทยกัมพูชาโดยเฉพาะ ว่ากันว่านักพนันที่ไป เข้าบ่อนฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีราวๆ 5,000 คนต่อวันนะ รายได้มหาศาลนะครับ จะลดยอดลงไหมหรือสั่งห้ามเข้าออกช่วงนี้เลยเนี่ยซึ่งแน่นอนกระทบกับ รายได้ของรัฐบาลกัมพูชาแน่เพราะว่า ไอ้เนี่ยเรื่องบ่อนทั้งหลายเนี่ยก็แน่นอนก็มีการเก็บส่วยของทหารของฝ่ายกัมพูชาอยู่แล้วก็ใช้เงินส่วนนี้ไปหล่อเลี้ยงก็เหมือนกันหรือแม้แต่เรื่องของ โครงการร่วมมือบางประเภทเช่นการส่งออกไฟฟ้า จะทบทวนไหมนะครับหรือ call center นะครับถ้ามีการ ปิดเกตเวย์อินเทอร์เน็ตเนี่ยจบเลยนะครับเป็นที่ทราบดีแก๊ง call center เนี่ยเขาบอกว่า บางทีมันปราบไม่ได้เพราะว่าฝ่ายทหารบางปี ทุนเทาในกัมพูชาหรือแม้กระทั่งฝ่ายการเมืองเองได้ประโยชน์ จากเงินสีเทาตรงนี้ แล้วถ้าปิดตัด gateway ปิดช่องทางสื่อสารอินเทอร์เน็ตเลยจะได้ไหม หรือขู่ไปก่อนให้เวลาภายใน 2-3 วันไม่ถอนกำลังก็ตัดแบบนี้อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็มันก็ อยู่ในหลักการที่แข็งแรงแต่ว่าในแง่ยุทธวิธีก็ยืดหยุ่นได้โอนอ่อนผ่อนตามได้แต่หลักการมันต้องแข็งแรงแบบนี้ นะครับซึ่งก็ต้องมาดูว่า ถ้ามันระดับหนักขึ้นไปอีกก็เป็นเรื่องระงับการค้าการลงทุน นะครับว่าจะ ทบทวนไหม นะครับซึ่ง คือยังไงพวกนี้มันดีกว่า ไปมาตรการสุดท้ายคือลบกันนะครับถ้าเลี่ยงลบได้ก็ต้องเลี่ยงแต่ว่ามาตรการเหล่านี้ผมว่ารัฐบาลต้อง action แล้ว และระหว่างนี้รัฐบาลก็ต้องเดินเกมทั้งทางการทูตนะครับแล้วก็นโยบายด้านความมั่นคงทางการทูตก็ต้องลุกต้องสื่อสารกับประเทศมหามิตร ทูตต้องทำงานแล้วนะครับต้องออกแถลงการเป็นภาษา จีนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนะครับว่าเราเนี่ยมัน ได้รับผลกระทบข้อเท็จจริงที่กัมพูชาพูดไม่จริงตรงไหนอย่างไร หลักฐานที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ถ้ามันต้องขึ้นเวที ระดับพหุภาคีหรือระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะได้ทำให้เรา เตรียมตัวแล้วก็มีน้ำหนักบนโต๊ะเจรจาไม่เพียงพล้ำเหมือนช่วงปราสาทเข้าพิวิหารอะไรทำนองนั้น อันนี้ต้องทำงานแล้วล่ะแล้วก็คงไม่ใช่แค่บทบาทของกองทัพแล้วนะครับฝ่ายการเมืองกระทรวงการต่างประเทศกลาโหมเนี่ยอาจจะต้อง มาจัดทีมทำเรื่องนี้นะครับหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งกฎหมาย ทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์นะครับที่ยืนยันว่าเป็นอธิปไตยของเราเนี่ยต้องเอาออกมาให้มากที่สุดรูปเก่าๆที่ใครมีต้องแชร์มากที่สุด ซึ่งผมก็เริ่มเห็นแล้วในโซเชียลมีการแชร์ภาพเก่าๆนะครับตั้งแต่2478อะไรมีการแชร์มาว่าอันนั้นเป็นแดนไทยตรงไหนอย่างไรหรือกระทั่งไปถึงตามเมืองทมเนี่ยก็มีพี่น้องช่วยกันแชร์หลักฐานตัวนี้เยอะมากอย่างนั้นก็เหลือ ทีมงานรัฐบาลทั้งหมดฝ่ายการเมืองและกองทัพทั้งหมดวันนี้แถลงความเป็นเอกภาพในเชิงจุดยืนนโยบายต่อเรื่องนี้แล้วเนี่ย1 2 3การเพิ่มระดับมาตรการกดดันเราจะได้เห็นเร็วๆนี้ไหมเนี่ยผมคิดว่าก็จะวัดใจรัฐบาลว่า เมื่อถึงเวลาเรากล้าทำจริงไหมไม่ใช่แค่ขู่เขา